สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมช่างริท Smile IT Service นะครับผมก็วันนี้อยู่กับตัวเครื่อง MacBook Air M1 อีกเช่นเคยนะครับ อาการที่ตัวนี้มาเนี่ยก็จะเป็นอาการจอแตกมานะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวจอในนะครับก็จะแตกมาบริเวณช่วงนี้นะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมเอาตัว จอในตัวเก่าให้ดูเนาะ ด้านหน้าก็สังเกตเลยว่ามองไม่เห็นเลยว่าแตกนะครับ แต่ว่ามันจะแตกมาช่วงบริเวณด้านในเราตรงนี้นะครับผม นี่นะครับอยู่ใต้จอ น่าจะเห็นอยู่นะครับ ก็อาการนี้สามารถเปลี่ยนจอในอย่างเดียวได้นะครับ ยังใช้เป็นโครงเดิมได้ มันก็จะ save cost ลูกค้านะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะถูกลงเนาะ ลูกค้าก็สามารถมีตัวเลือกได้เยอะขึ้น ประหยัดงบเยอะขึ้นนะครับ ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะครับ ติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องMacBook จอในแตก หรือว่าต้องการเปลี่ยนอะไรเลยก็ตามก็สามารถส่งมาให้ Smile IT Service ดูแลได้นะครับ ตอนนี้ร้านมีทั้งหมด10 สาขาด้วยกันนะครับ ผมใครอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถแวะเวียนเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับสำหรับวันนี้ช่างริทขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ